ค่อยลาวที่มาไม่ตรงทางมันนะ แลกกับใครกับคลาเมื่อนู่นนุ่ยนะ เอ็ง เด้ง เอ้เด้งมานี่จ้ะ มองมาแล้วล่ะ <laughs> มองมาแล้วล่ะ ไม่แมว อืมไม่แมวแล้ว <laughs> ไม่แมวแล้วอืม เอ้เด้งแต่ที่ปือแต่จะจะ เอาเอายกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา เอ้ ยืนตรงตรงยืนตรงตรงดิ เอ๊ะ เด้ง เฮ้ย จริง คือว่าตอนนี้จริงคือว่า นะจริงนะ อืมอร่อยไรไป แล้วเมาทุกฤดูกาล เออ สงกรานต์เมา ปีใหม่เมาตรุษจีนเมา อืม เออ ก็ไหว้ปู่เมาก็ไหว้เจ้าเตเมา เอาโลกขึ้นเปลเมา นี่คือเมาก็จริงคือไม่ใจคือเมา ว่าเหล้ากู โรแล้วเมาเหล้าเพื่อนนะแต่เมานักบ่เลย เพราะว่าแก็บหมึกไงวัวเพื่อนนี่หมึกเนี่ย <laughs> โครงมุกขึ้นปอมเลยก็มั่งหมึกความจอกความจอกว่าครอบจอกแถกับโครงมุกก็ขึ้นปอมแหละนู่นนู่นคิดว่า เออจริง เออกูนอนนี่เองนะ แล้วนอนเดี๋ยวถ้าการนอนได้ เออเด้ง อืม อืม เด้งมึงกับกูไม่ใช่คนเดินไกลเด้งเออนะเราพี่น้องกัน พี่น้องกันนะ เอ็นนี่ เบอร์ได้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 โปกูเบอร์ได้กับแม่เจ้ามึง ดับกันเลยดับกันเลยดับกันแล้ว ยกขึ้นมานี่ อืมคว่ำลงไป อืม แล้วเมาได้จริงๆนู่นก็ว่าเวลาเรือดูการเทศกาลที่ที่อย่างคิดว่า ไอ้บริษัทผลิตลากว่าหนังวัวรอควันมันยัก เพราะว่ากำไรเขาอย่างกี่มูกี่มาเป็นพันพันล้านไงใช่มึง <laughs> เพราะว่ากินกันตัวประเทศนี่เออ นี่จากโน่นหน่อยว่ามันไม่เฉยกันแต่มันก็ช่วยกินเผื่อน เออ ไอ้พวกเจ้ากล้องเหล้าเจ้ากล้องเบียร์รวยตายโหงแล้วรวยมาเป็นดินอยู่แล้วรวยเป็นเส้นเส้นล้านแล้ว กายโบ้แตกเดือดเล่าน่ะจนนี่บาทลวกเลยคนๆกันว่า <laughs> กับพอเมาก็แล้วไหม เออ ไม่ต่างเลยไอ้โบเมานี่ไม่ต่างเลยไอ้คนบ้าคนบ้ามันก็คนเสียสติ ไอ้โบเมากับเสียสติเหมือน อืมเพราะงั้นโบเมานั่นคล้ายๆคนบ้าเหมือน ไม่ใช่ยัดได้เออ ยิ่งคนบ้าเราเดี๋ยวปล้ำกันมาตาในสังคมนี้อย่าเดี๋ยวปล้ำคนบ้านี่เด็กนี่อย่าเดี๋ยวปล้ำกันมัน เออพวกนี้มันกล้าคนมันทำ กล้าคนหรือมันไม่ติดร่างกันคุยบอกกัน อันนี้คนบ้ากับเด็กกันอย่าไปปล้ำมันตา เอออันนี้บูมองกับเหมือนอืม
เอ้ยเจริงอย่าเร่งมาก
มาเล่งบากไหม เล่งกับมึงก็ไม่ใจรู้เรื่องแล้ว อืม ไอ้พวกปริธานมันรวยไม่เป็นอยู่มันแต่กูแลกนะเพราะว่ามันกล้าอยู่เจ้าเดียวนี่ <laughs> ต่างๆประเทศมันกล้าอยู่เจ้าเดียว เออ นี่รองดาโบนี่ลดการผู้กาดลงมั่งลงให้ชาวบ้านผลิตเหล้าผลิตเบียร์ ตำบลนั้นผลิตเบียร์ยี่ห้อนั้นตำบลนู้ผลิตเบียร์ยี่ห้อนั้น อำเภอนู้ผลิตเหล้ายี่ห้อนั้น อ่า แล้วไม่ดีว่าชาวบ้านได้มีรายได้มั้งอันนี้เคยเถียวผลิตขึ้นตา ก็จับตายโอ่งแม็ดเลยเออ เนี่ยเราก็เลยจนเปรตอยู่บันเนี้ยเออ แดกก็ไปได้เหล้าแดกก็ไอ้ไหนทุนรวยยังยังดิ อ่าเลือดไป นี่มึงบูทูพอเมากันแล้วอันตรายอ่ะ อ่านเมากันแล้วไม่เห็น
เอ้ใจใจมึงไม่ใจมึงเมา
โต๊ะนะ ไม่เห็นก็มีก้าวไว้ผมเมากันตึงอ่ะ พูดกันไม่ก้าวหูเอาแตงกันยิงกัน ตีกันอ่าไอ้บางท่าที่ไหนว่าเพื่อนเมาเลยขับรถไปจนเพื่อน ไม่จำดีน้อย แต่ไปชอบกันนักหน้า ยิงเมายิงจนนะโรยด้วยกันนะ อุดนุนอุดนุนบัวผลิตเหล้า
เอ้ยไม่แบบจำเต้าใจเล่ามึง
กูไม่ใช่ต่ำเต้าแต่กูแรงเพื่อเด็กก้าวหุ้งมึงมั่ง เราก็ไปใกล้คนจนเปคนรวยก็ไม่เคยกินมาแล้ว ไอ้คนจนได้กินแน่นะมันมึงนี่
แต่จำเต้าเลยกูด่าแม่เรา
ด่าแต่กูไม่ต้องไอ้มองโง่ เออกูไม่ฮักไล่โม่เหมือนกับมึงกันกูฮักไล่ดีนี่แหละเออ ก็เมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไม้เดี๋ยวยิงกันก็ไม่ฮักไล่โม่กันกูบอกเลยติดร่างเต็มเปรี้ย อ่าน ไอ้คนบ้านู้นได้แล้วก็รู้ว่าบ้าเนี่ย อันนี้คนเมาก็ไม่ฮักไล่เมา เออ แล้วจอบจริงกับจอบเล่าเปื่อนเล่าเองไม่เจอปึ๊ด แล้วเมาตึกฤดูกาลเนี่ยพอเมาเลยมาใจเจ้ยเจ้ยนั่นเออ หลังคนเมาแล้วร้องบางคนเมาแล้วดอน เออบางคนเมาแล้วยิงปืน <laughs> เล็กไม่เมาว่าค่ายได้ตักเบิ้ลแล้วมึงอย่าโน่นเวลาไม่เมาค่ายดักเบิ้ล พอเมาก็เลยอย่าพอไม้เปล่าเปล่ากูไม่เอา ไอ้กูป่ากูป่าถุง ตั้งยาติดระบาล
อืมเด็กยังไงไม่รู้ฟังเลย
ไม่รู้กว้างเปลือเมาหูอือแล้ว ก็ไม่เล่นคนเมารู้เรื่องแล้วเออ ถามจำนึกจะมั่งอะโลกี่คนนะมึงกันฮะ เดี๋ยวเตรียมเมาเปรตอยู่ อยู่ที่บ้านนะหุ้งข้าวเลยไม่ลูกได้กินอะไร ฮะ
เอ้ยเกี่ยว พี่ไม่ พี่มีเรื่องเดียวจริง
ตกแล้ว ปีไม่ละมีวันเดียว อย่างนี้มึงเมากี่วันนะ
ไม่รู้จะเมา เมาเหล้านู่นแหละ
เมาจนบดเหล้าด้วย เหล้าเปื่อน
นี่เสียงอย่าเล่นหมากับกูกลัวแล้วนะเออกับบ้าน
เมาแล้วดอนนักหน้าเลย เวลาไม่เมาเหยียบหมดไม่ตายอันผมเมากันแล้วอ๋อ ดอนคิดว่า คนเมาเลยได้ตอนไม่เมาวันนี้พอผมเมาพอเหล้าก้าวปลาก็เทือนนี่คิดว่า เออ มันลำโป่งกันนะ แล้วก็ดอนคนใดมาตกไหมเออ จับปืนมั้ง ยิงปืนมั้งจับมีดมั้ง รำยันเผือนได้ที่ปะนวล เออ ไม่เตะเลย เอาแต่เมากันเลยแล้วก็ไม่ห้ามเมาไว้ดูเลือดไปเลยเมาไว้ยาวโลดไปเลยเมาไปแต่
เอ้พี่ไม่วันนี้คือเมาจะเมามั่ม
ไม่ใจอูมั่ม กูแรงเพื่อมึงได้เตือนกันมั้ง
ไม่เต็มนี่
อืมไม่เตือนก็อย่าเตือนเลย ไอ้เปรตอยู่ปันเนี้ย เออ ไอ้เป็นตาดเหล้ากินเต่าได้หมดเอาเหล้าเผือนนะ มึงก็บอกเปือนเสือเกล้งก็ไปเดี๋ยวเดินเวียนอยู่แล้วแต่ก็ชวนหน่อยนะ บอกก็ชวนนะช่วยจอก็ตึ้งกับปึกตึกเขือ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 ก มันก็ยังไงเขือกเติบแหละมึง
เอ้ยเกี่ยว ก็จะจะพอจะมา
อืม กลานี่แรกนี่กระบูเมานี่ งั้นเมาใช้รอบบ้านทุกเหล่าตัวเจ๊เรามานอนจ้าล่าน้อย แล้วเวลาควันควันก็เดียน้องก็เดินรำนัวเส้นกลางนู่นแหละ ตัวตัวได้ที่หล่อเมาเลยไอ้เปลือไปติ ป่นป่นไปติ แล้วเมาตั้งใต้แล้วเมาไม่บรรยะบรรยัก จำใจเตตราการพี่ไรแต่โน่นไม่เตี๋ยวเกลือกอยู่กลางน้น
เออ เด้ง เดี๋ยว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 กูนอนนี่กันเด้งนะ
นอนแต่นอนใต้ทุนตัวใจ ไม่ปักกลาง แดกเลือดก็ไปขี้กวดเลยเดือดใจ
นับไม่โรคเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวกี่กว่าละนับไม่โรค ไม่เกี่ยวกี่กวดไม่เกี่ยว
อืม ลำบากพอที่เอ้ย มันรู้ด้วยกันนะ การนี่ บูเมายิงหมากเลยเพราะว่าไอ้บูใกล้เหล้ายิงกำไรหมาก เออบายใจไว้ดิ คนกินเหล้าหมากบูใกล้ก็บายใจ เออ แต่แล้วก็ไอ้ไอ้ชาวบ้านผลิตกันทีหนึ่งแล้วแล้วเล่าตัวโตไม่ไหวโบนูมันบีเออ เราต้นทุนขวดอาทิตย์แล้ว ก็มันซ้ำขวดรอยเขาก็ไปตา บีจนจิไม้ จะมีตั้งระดับ ทุนชาวบ้านมาโตยโบนูได้เออ แต่มันกล้าอยู่ยาวเดียวรวย ชิบไม้ไหววอดมัด เออเรื่องผู้กัดในบ้านเมืองเรานี่จัดได้ดูจริงนี่ตลอดการผู้กัดตรงใดมั่งชาวบ้านน่าลืมตาหาปากได้มั่ง แบ่งแบ่งกันตั้มเก็บผมเล่าก็เปิด ห้ามมากินไม่ได้แล้วก็ไอ้ชาวบ้านผลิตกันที่เพื่อรสชาติมันในร้อยว่า เบียร์ก็เมื่อนะเพื่อรสชาติมันในร้อยว่า อาชาวบ้านได้เหลือกิน ไม่ใช่ว่าหวานกันถึงกินนี่ ต้องยี่ห้อนี้กินกันอยู่ ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์เลือก
จำเต้า
ไม่ใช่ตำเต้า
อืมอืม แล้วคุณ
อย่าแลกว่าก็แลกไม่รู้เรื่อง
เรียนไปเนี่ยจริงกบไม่ได้กูไม่กบ
ไม่กบก็ไปนอนเดินไปนะ
หรือไม่ไป
งั้นเลย นาทีเปล่ย จัดเบื่อนี่เนี่ยหลังคนละมองแต่รอบโลกรอบเมีย เออหนึ่งแหล่ก้าวอาชญากรรมในโทรทัศน์วันวัน เกิดเหตุเพราะการเมาเนี่ย ส่วนใหญ่พอเมากันแล้วมันควรในกล้องเล่ไม่รู้เรื่อง ก็เล่เหมือนโนงกว้างว่าปันนี้ก็เล่เหมือนนี้กว้างว่าปันโนเออไอ้พวกเมานี่ไอ้ดีมันแต้มยาบ้าก็ไปกันยาบ้าปบกับเหล้าเลยวะ กินดี <laughs> ไม่รู้หน้าอินหน้าพรมแล้วกับแหมมันก็ต้อยกับปอมกับควันเออ ร้อยประเทศนี้ก็ว่าเลือดไป เอาแต่ใกล้เขาเลยนะเออทำใกล้กันเลือดเลือดกันเลยสิ ทางยาบ้าอย่างไรบางนี้ราคาตกหน้าเธอแหล่งห้าเธอหายเหล่ายาบ้าบางนี้ ผมจะไปเจอตรงไหนยังเป็นเขาใกล้เป็นเดี๋ยวนี้จ้ำเม็ดรอยเลย <laughs> ไอ้นุกก็ถูกกันเป็นรถทกลอกเลยยาบ้า นุกจากบ้านนี้มันนี่แต่ เออ วันวันคือว่า คลั่งนะนะไอ้หนุ่มคลั่งนะนะ จับลูกเมียเป็นตัวประกันนั่นนะ <laughs> เมายาบ้าก็เลยคลั่ง เนี่ยโดยไม่รู้จับใครเป็นตัวประกันนะตัวใจ
เออกูจับมึงเลย
กล้ามาจับแต่กูไม่ต้องไอ้มองฮักตัวนี้ <laughs> กล้ามาจับนะ จัดปรีด ปีไม่ก็หมดแหละมองตุกเตตราการ
เออน่ะเร่งเร่งมากันกูนอนนอนก็เลยนะเออเดี๋ยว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 
เอาเอายกขึ้นมา ตุงลงไปแล้วแล้วตุงลงไปแล้วยกยืนในตรงที่
เฮ้ยจริงแกแต่มึงก็แก เออมันจะยืมเบี้ยใคร
เมาก็เมาอะไรยืมเบี้ยเผื่อนี่จับเลย จัด กุ้มเกลียดเหลือได้อ่าอ่าเมาหรือไม่ก้าวข่าวนี่
อืมเลยอย่างนี้ไม่ใช่กูเมาเหล้ามึง
กูไม่ว่าเมาเหล้ากูดิ เมาเหล้าเผื่ออะไรที่เมานัด
กูไปเอาปืนมาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวจริง
ไปเอามาจ้ะไปเอามาจ้ะ ตามไปจัดตึงเรือนเนี่ยเรือครู